สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านคะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ ดวงชะตาของท่านนับว่าดีมากๆ มีข่าวดีหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและการเงินนะคะ และที่สำคัญท่านจะมีโชคลาภ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาแน่นอน แล้วจะเกิดขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง มารับฟังกันเลยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีเมษ สิ่งหนึ่งที่ท่านจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือว่าท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย และที่สำคัญบางท่านเดินทางแล้วจะมีโชคมีลาภ จะได้รับข่าวดีๆจากการเดินทางนั่นเองค่ะ เพราะว่าสำหรับบางท่านก็เดินทางเพื่อทำงานหรือติดต่อทำเรื่องที่สำคัญสำคัญ เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ มักจะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นต้องทำนั่นทำนี่ ต้องไปนั่นมานี่อยู่ตลอดเวลา จะมีอะไรให้ท่านได้ทำเพิ่มมากขึ้น โอกาสใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินจะเข้าหา หรือในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการลงทุนสำหรับท่านใดที่คิดอยากจะลงทุนนั่นเองนะคะ ค้นพบการทำงานหาเงินเพิ่มมากขึ้น ทีนี้ก็อยากจะขอเตือนชาวราศีเมษแล้วล่ะ ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ท่านสามารถทำได้ไม่ได้ห้าม แต่สิ่งที่ท่านจะต้องลงมือทำ สิ่งที่ท่านจะทำ ท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบ นะคะ คิดให้ดีๆ ดูให้ดีๆ คิดหลายๆรอบแล้วค่อยลงมือทำ โดยเฉพาะเรื่องนั้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะ อย่าทำตามกระแส อย่าทำตามคนอื่น คนอื่นทำแล้วรวย แต่ท่านทำแล้วอาจจะจนก็ได้ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะทำอะไรใหม่ๆ ท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะ และที่สำคัญต่อมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำเพียงอย่างเดียว ท่านอยากนำความรู้ความสามารถบางอย่างที่ท่านมีอยู่ เปิดรับงานรับจ็อบทำควบคู่กับงานประจำโอ้โหทำได้เลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าท่านจะมีคนเข้ามาจ้างงานได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำค่ะฉะนั้นขอเตือนนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่จะลงทุนจะท่านจะต้องมีความรู้เท่านั้น จะต้องไม่โลภมากให้จับตาการลงทุนให้ดีๆนะคะเรื่องต่อมาก็คือว่าอยากจะขอเตือนในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆระวังนะคะในช่วงนี้ระวังคนจับผิดหาทางทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง มีคนแอบแทงข้างหลังมีคนนินทาลับหลังและท่านระมัดระวังบุคคลเหล่านี้ให้มากๆและให้ระวังคำพูด ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดระวังท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่างท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างและจะสร้างความวุ่นวายสำหรับท่านในเวลาต่อมาถึงขั้นที่ว่าใหญ่โตบานปลายเลยก็มีนะคะหากท่านไม่มีหากท่านนั้นไม่มีสติในการใช้คำพูดพูดเพราะหงุดหงิดโมโหนะคะ นึกอยากจะว่าใครก็ว่าโดยที่ไม่นึกถึงจิตใจคนฟังไม่เอาช่วงนี้ ให้ท่านมีสติในการใช้คำพูด นะคะคิดก่อนพูดต่อมาท่านใจเย็นๆในช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะหัวร้อนนะคะ ให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนควบคุมอารมณ์ให้ได้ และให้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากมีใครมาเตือนหรือมีใครมาเสนออะไรก็ตามฟังเขาบ้าง อย่าคิดว่าความคิดของตัวเองถูกต้องทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ และห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นกับคนในที่ทำงานคนที่บ้านหรือแม้แต่คู่ครองคนรักนะคะขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งจะมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาหากติดขัดมีปัญหาให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้อย่าใจร้อนวู่วามเพราะสุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงานและให้ท่านรับไว้ทำให้เต็มที่เพราะท่านจะทำสำเร็จที่สำคัญงานบางงานจะส่งผลดีต่อตัวท่านในระยะยาวบางท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหางานพิเศษทำด้วยสำหรับการรับงานบางงานในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น ในช่วงนี้นะคะท่านจะมีพลังในการทำงาน งานหนักงานเหนื่อยไม่กลัวขอเพียงทำแล้วได้เงินท่านพร้อมลุยแต่ท่านกลับมีความรู้สึกว่า ในช่วงในช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานหนักงาน งานเยอะไม่กลัวไม่กลัวความเหนื่อยสู้ไม่ถอยนะคะและที่สำคัญท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสนุกกับการทำงานมีความสุขกับการทำงานเพราะท่านได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรในสิ่งที่ท่านอยากทำบางท่านจะได้เดินทางไปในที่ที่แปลกหูแปลกตา และเหมาะแก่การทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะหากท่านเป็นคนดีกตัญญูขอพรแล้วจะสมหวังแต่อย่าถึงขั้นงมงายนะคะให้มีสติในการทำบุญขอพรเพราะว่าบางท่านนั้นโอ้โหถึงขั้นที่ว่างมงายเขาให้ทำอะไรก็ทำไม่เอาค่ะให้มีสติในการทำบุญขอพรนะคะช่วงนี้หากท่าน ช่วงนี้นะคะหากท่านทำดีท่านจะได้ดีมากๆจะมีโชคมีลาภทั้งด้านการงานและการเงิน นะคะรวมถึงการเดินทางด้วยแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะดวงจะดีมากหรือน้อยจะแตกต่างกันออกไปเพราะว่าขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนั่นเองนะคะและที่สำคัญจะมีเมษอีกกลุ่มเล็กๆที่ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะคะยังไงก็ขอให้ท่านนั้น มีสติอย่าโทษฟ้าโทษดินเพราะว่าวันนี้คนอื่นดีท่านแย่แต่วันข้างหน้าคนอื่นแย่ท่านอาจจะดีเขาเรียกว่าดวงสวนทางนั่นเองค่ะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นจะมีโชคลาภด้านการเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้บางท่านถึงขั้นที่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีคนคอย support หนุนหลังโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่มีโชคลาภจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์สำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะในช่วงระยะเวลานี้ ในช่วงระยะเวลานี้นักเสี่ยงทั้งหลายขอให้ท่านเสี่ยงอย่างมีสติระวังจะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองเพราะมั่นใจมากจนเกินไปนั่นเองนะคะใจใหญ่ไม่ดีโลภมากเกินไปก็ไม่ดีค่ะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีความสุขมากขึ้น เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะห่อเหี่ยวเหมือนช่วงที่ผ่านมาคล้ายๆกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ทำให้ท่านวิตกกังวลใจได้ผ่านไปแล้วนั่นเองนะคะท่านจะมีรอยยิ้มเรียกได้ว่าทำอะไรก็ดูสดใสดูมีความสุขนั่นเองค่ะ และเมื่อใดก็ตามที่ท่านออกพบปะผู้คนท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านมีความสุขมากนะคะการเงินหมุนได้ดีค่ะมีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่นะคะอยากได้อะไรก็จะได้มาในช่วงนี้นอกจากท่านจะได้ซื้อสิ่งของให้กับตนเองแล้วท่านยังจะหมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของให้กับบุตรหลานญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะดวงดีนะคะหากติดขัดมีปัญหาก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ